นี่พี่น้องวันนี้ขึ้นแล้วแล้วเด้อบัดเนี่ยอ่าประกอบเบาะประกอบหยังแล้วเพราะว่าไอ้ฝนมันตกครับวันนี้เดี๋ยวรถเข้ามาเฮ็ดข้างในพอฝนตกครับอีหลีฝนมากับตะดิ่งนี่แหละกับตะดิ่ง เออนี่ครับเรียบร้อยเนี่ยโอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ยเนี่ยไอ้ในชุดนี้นะครับในชุดนี้ก็มีดอกหกนิ้วนี่บานประตูนี่สองข้างคู่หนึ่งครับกับแหลมเนี่ย อ่าเป็นดอกหกนิ้วแล้วครับเนี่ยแต่ว่าเพิ่นไอ้ใส่เบ็ดเทศแผงหน่อยๆจังหน่อยอยู่นี่อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าไฟมันนั่น อ่า เออ โอ้แปดนิ้วเดียวข้างหน้า โอ้แปดนิ้วตัวสั่นเออแปดนิ้วสั่นว่าพอพอพ้นมาเห็นตอนใส่ข้างหน้าแปดนิ้วครับเจ้าข้างหลังนี่เป็นหกนิ้วครับ ไอ้ข้างหน้าแปดนิ้วเป็นเพจปลักบ่หรือเป็น เพจปลักกันบ่ เออแปดนิ้วข้างหน้านี่เป็นเพจปลักเลยครับกับแหลมดอกหนึ่งครับเป็นแปดนิ้วแปดปลักครับพอเอามาคู่กันครับเอามาแจมกันครับอ่าซาลาเปาหกนิ้วครับข้างหลังนี่ครับ อ่าแล้วก็ดอกซับดอกสิบสองนิ้วนะครับแม่เล็กร้อยแปดสิบ อ่าเสียงก็ จังร้องฟังเดี๋ยวอีกจะน้อยบ้านแรกกันเดี๋ยวสิถ้าอากาศจังเสียเดี๋ยวสิร้องให้ฟังอีกจักเพลง พี่น้องว่ามาฟังกันเบิ่งมาติดเดี๋ยวประกอบให้แล้วๆก็ไอ้ทั้งเสียเจียมเพิ่งก็สิฟ้าวรถไปขนหอยเพิ่นว่า ฝนก็ตก มันมืดค่ำครับมันแล้วค่ำมันนี่ฝนอากาศมันบ่อำนวยปานใด เออนี่ ผู้คุ้มใส่นี่ก็ ดอกเตอร์ดิ้งนี่แหละเออ ทางพุ่นกับอาจารย์แม็กใส่นี่ครับ สวยๆงามๆคลีนคลีนเพิ่นว่า สีคลีนคลีนเพิ่นว่าถอยถอยมาเบิ่งจักบาทดูให้เบิ่งแหน่ เอาหัวลึกถือไม้อ๋อไล่ใส่นี่ จะฟ้าจะฟ้าอะไรหนีไหลแล้วว่าให้เขากล้องน้ำเนยจังหน่อยแล้วว่าเบิดมือเบิดเว้นให้ลาบจะเปียดแล้วว่า นี่ครับ
ใส่กล่องดิ
เออ นี่ครับไฟอ่าเป็น mirror นะครับนี่เป็น mirror เบาะนี่เป็นเบาะเย็บ วี ไอ พี ใส่ให้ครับด้านบนนี่เป็น วี ไอ พี ครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็สลักให้เพิ่นอืมเป็นแป้งปลาเผาเพิ่นว่านี่ครับดอกแหลมสองนิ้วเอ้ยดอกแหลม สี่ดอกครับกูนี่ข้างเทิงเป็นหกนิ้วหน้า ซาลาเปาครับ สี่ดอกเป็นหกนิ้วแล้วครับแล้วก็ ยังที่บอกแล้วครับหอยพ้นบอกผิดตอนแรกยังที่บอกตัวเนี้ยเป็น แปดนิ้วครับเปียดปลักครับเอามาแจมกันกับแหลมครับเพื่อเสียงเสียงมันเสียงชัดอ่าเสียงค้นชัดเสียงดนตรีมวลประมาณนั้นล่ะ อ่าเฮ็ดคู่กันไปนี่ครับ ไฟสวยๆครับไฟสีเดียวกันเบิดเพิ่นว่าเพิ่นมักไฟแบบนี้ไฟแบบคีนๆเพิ่นว่าฟังแล้วจอยเพิ่นว่าฟังแล้วบ่อ้วนเพิ่นว่า นี่ครับ สุดยอดความสวยงามครับนี่ผู้ใดอยากได้ติดต่อได้ครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เเจ็ดสามห้าสามห้าครับทีมงานแอบดังครับกับตู้เครื่องเสียงครับแบบ handmade นะครับทำงาน handmade ครับทำงาน บอกยังไงกว่าทำงาน built-in ครับเข่าครับ รถเข่ากับรูปรถครับเพชรแบบสวยๆงามครับนี่ครับอ่าเข่ากับขอบเข่ากับหยังครับนี่ครับเนี่ยแมงทรงแมงสาบกี่เกียมหมุนบ่ได้ครับเนี่ยเขาไปไข่บ่ได้เฮ็ดดีๆเลยนี่เรียบปิดนี่ทั้งคางนี่ ขอบเพื่อกันปลื้ดเนี่ย เรียบร้อยพี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้เป็น mirror ครับลวดลายแต่ละคันบ่คือกันครับไม่ไปหนาครับอืมอันนี้ลำลำไปในปีพศสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับเนี่ย เออสวยๆงามๆไปพ้นกับคุยโมไปซะละอืม เออแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าคักอยู่เจ้าของเพิ่นว่าเสียเกมมาโอ้ยคักกันซะมากลับไปนี่ที่จอดไว้ที่แต่ลางแล้วว่าผ้าคลุมไปพร้อมแล้วว่า อืม เดี๋ยวเปิดแต่งานแต่งแล้วว่าแล้วแต่งเสียงเสียงไปใส่งานแต่งแล้วแล้วว่า นี่ครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวที่เปิดเพลงให้ฟังม่วนๆจักหน่อย อ่าที่ให้ฟังจักเพลงครับเนี่ยอ่าอันนี้ติดบอสติดหยังให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย อ่ะนี่ นี่เสียเกมก็ได้เจ้าของรถเพิ่นยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลยเนี่ยเสียเกมเนี่ย เออยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ อ่าผู้สาวผู้ใดสนใจติดต่อเพิ่นได้ครับแป้งปลาเผาเพิ่นว่าอืม อืมขายปลาขายหอยอืมข้าวแก่หอยทรงหอย อืม นี่ครับอ่ะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันดิน ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนเทนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวย กับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปันโน นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเมสาธุ สาธุสาธุ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำพา เอื้อยคอยบ่งามเนี่ยเสียงดังพร้อม